ช่วยใครวะ
อยากทราบว่าทำไมทำกับรถฟุกนี้ครับ
กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฟุกเอาเสื้อในใครมาเช็ดรถ ใช่ครับทำไมถึงทำกับรถฟุกอย่างนี้ครับ
กูไม่ได้ทำมึงอะทำ
สนุกไหมเนี่ยสนุกไหม
มา
นิดนึงค่ะนิดนึง
ดูมาล้างรถดูมาล้างรถ
ฟุกเอาเสื้อในใครมาเช็ดรถ
นี่ในรถนะมีคำว่าหัวล้านคำพูด้วยมีเขียดด้วยมีเขียดคำพูมีตอกรักดาด้วยมีสีดาด้วยมีหมดเลย
ตอกตอก โอ้ ที่มันพูดมาแหละหนักกว่านั้นอีก
เสียดายนะฟุกเนาะไม่ได้เห็นเลยเนาะ เช็ดหมดเลยเนาะ
ไหนใครวะพวก
เราไปดูสีหน้าเขาตอนนี้กันครับ
เหนื่อยมาก
ฟุกเป็นกูกูจะเอาน้ำฉีดใส่ไอพอดมันเว้ย
ฟุกอายไหมอายไหม
มีอายเว้ยรุ่นเนี้ย
อยู่คนเดียวเลยมึงอะ ไม่ <laughs> ดูเพื่อนมึงดิยืนอยู่ข้างหลังเต็มเลยอะ เหมือนเขาจะช่วยมึงมากเลยอะดูดิดูดิดูดิ
คนมีคนช่วยมึงนะฟุ๊ก
หน้าแม่ง ฟุกไปเปิด car care ไหมแม่งหน่วยก้านให้มึงอะ
เฮ้ยขัดล้อหน่อยล้อแม็กอะ
เออ
ดำหมดแล้วนะ มึงเอาเส้นไหนของมามึงใช้ให้คุ้มเร็วๆ
เสียวอาจารย์มันด่านี่แม่งเอ้ย
จำป้ายทะเบียนไว้
แล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอะไร
จำป้ายทะเบียนไว้
มันบอกว่ารถใครฟุก